วิธีใส่ตัวหนังสือให้วิ่งเข้าออกแบบนี้ทำยังไงมาดูกันค่ะ มาที่แอป CapCut ค่ะ บวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ค่ะ นำเข้าวิดีโอ และมาที่เพิ่ม ต้องการเพิ่มข้อความมาคลิกที่ตัว T และมาที่ตัว A บวกเพิ่มข้อความ พิมพ์ข้อความที่ต้องการใส่นะคะ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ติ๊กถูกก่อน และมาที่ ภาพเคลื่อนไหว แถบนี้จะเป็นสไตล์ของการเคลื่อนไหวของตัวหนังสือนะคะ ถ้าต้องการให้วิ่งเข้า ก็ลองเล่นดูทุกแบบได้นะคะว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ เป็นเบลอนะคะ แบบนี้นะคะ หรือเข้าด้วย รูปนะคะแบบนี้ เฟดเลือนหายนะคะ หรือว่ากระเด้งเข้า แบบนี้ หรือว่าสปริงนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะให้วิ่งนะคะ ก็มาเลื่อนหาเลื่อนซ้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ เลื่อนซ้าย ค่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เราต้องการให้เลื่อนมานะคะ ขนาดไหนนะคะ เราก็สามารถที่จะเลื่อนนะคะ ตรงเส้นสีฟ้านี้ได้เลยค่ะ ให้เลื่อนเข้ามาประมาณนี้นะคะ แล้วเวลาออกนะคะ ให้เรามาคลิกที่ออกค่ะ เวลาออกนะคะ เราต้องการที่จะให้เลื่อนเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้นะคะ เลื่อนซ้ายแล้วให้เลื่อนออกไปทางขวานะคะ ก็จะมีนี่นะคะ เส้นสีแดงนี่ขึ้นมานะคะ ให้เราเลื่อนมานะคะ ว่าจะเริ่มให้เลื่อนออกนะคะ ตรงไหนนะคะ เมื่อเรากำหนดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาติ๊กถูกค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ แถบตรงนี้นะคะ เราต้องการที่จะให้ตัวหนังสือเนี่ย ไปสิ้นสุดที่ท้ายคลิปเลยนะคะ ให้เราเลื่อนนะคะ ให้เราเลื่อนมาที่ท้ายคลิปนะคะ อันนี้ยาวไป เดี๋ยวต้องตัดคลิปนะคะ เดี๋ยวจะใช้เป็นคลิปสั้นๆพอนะคะ เราจะให้เลื่อนเข้ามาแค่ตรงนี้นะคะ เรานะคะนำเส้นนี้นะคะ เส้นตรงนี้นะคะ มากำหนดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาคลิกที่แถบนี้ค่ะ ลากมานะคะ ตรงนี้นะคะ ลากมาชนกับเส้นตรงตรงนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ โอเค พอเลื่อนมาตรงแล้วนะคะ เราต้องการที่จะตัดนะคะ ส่วนท้ายนี้ออกไปนะคะ ส่วนท้ายนี้ออกไป ให้เรามาที่ ให้เรามาที่แก้ไขนะคะ แล้วมาที่แบ่งแยกค่ะ แล้วเราต้องการตัดส่วนนี้ออกทั้งหมดเลยนะคะ เรามาคลิก1ครั้งค่ะ แล้วมาที่ถังขยะเพื่อลบค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะได้ตัวหนังสือนะคะ ที่วิ่งเข้าแล้วก็วิ่งออกนะคะ ลองทำตามดูค่ะ ง่ายๆค่ะ